ถึงแล้วค่ะทุกคน ถึงหลังเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ถึงแล้วจ้ะพี่น้อง ถึงวัด ปากคงชูแล้วนะครับพี่น้องอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังติดตั้งเวทีอยู่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกประมาณ 10% ก็เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนบอสกับซอก็ถึงหลังเวทีแล้วจ้า บรรยากาศดีมากจ้าทุกคน เหมาะกับการฟังลำมาก มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งหมอลำนำกัน วันนี้มีหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็แอนอรดีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวโพดเจ้าภาพมาหา เอาดีเยอะ เมื่อวานมันหลุด เมื่อวานมันหลุด แนวกินหลายแห้งจ้าพี่น้อง ครับ ท่านนี่ตำบักหุ่งยำ มาล่ะอุ้ยอันนี้ สิมาซื้ออันนี้ละขีดละ25 บาทนี่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก็มีจ้าทุกคน ขนมสายไหมอะ แม่นมเลือกบ่ถึงได้จับพี่น้องว่าจะกินอีหยังดีมื้อนี้แล้วกินหลายแห้ง มื้อบ่มีกับบ่มีเนาะ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ ม่วงมัน มะพร้าว อันกีดนึงมันได้จักอันค่ะนี่
ประมาณ10 กว่าเม็ดค่ะ
บ่ ดั้งเดิมนี่คือ
รสดั้งเดิมเป็นกะทิค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
สตรอเบอรี่เป็นเยลลี่ค่ะ
เหรอ อันนี้ล่ะ
อันนี้จะเป็นรสบลูเบอรี่ส้มมะม่วง
เขาต้องชิมสุอัน ส้มด้วยชิม ใบเตย ก็มี มะพร้าว อันนี้ล่ะคะ
ทุเรียนค่ะ
อุ้ยทุเรียนอาชิม อ้าว ช่างเลย
เป็น120 บาทจ้า
พี่น้องมึงถือนี่หน่อยกัน แม่ค้าแถมด้วยนะคะ ทุกคนใจดีมากเลย เท่าไหร่นะคะ
120
120 บาท โอเค เดี๋ยวเราไปจิ้มกันอยู่หลังหาดพี่น้อง ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะ วันนี้ของกินเยอะมากขออนุญาตไปเดินหาของกินก่อนค่ะ